ดีใจมากๆจริงเลยก็ขอบคุณแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดในขึ้นในช่วงนี้นะครับผมมันแบบได้เจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมายได้มิตรภาพที่ดีเพิ่มขึ้นมากๆแล้วก็ได้ได้สติด้วยวันนี้มีสติ <laughs> ยังไม่ได้นอนเลยนอนน้อยมากแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะค่อยค่อยๆปรับเวลากัน
อ่ะอ่ะ นอนเต็มที่แล้วนะ อ่ะ อ่ะพอเห็นแฟนคลับให้กำลังใจอย่างนี้มันฮิวใจเรามันอุ่นใจไหมกับสิ่งที่เราเจอมาในช่วงสองสัปดาห์
ดีใจมากผมผมดีใจแบบจริงๆเลยผมมาพูดจากใจจริงๆเลยวันนี้ผมดีใจมากเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ผมก็เสร็จงานก็จะไปอยู่พวกเขาสักพักหนึ่งจริงๆเลยนะครับก็ อะไรฮะ
ไอ้ก็พี่ถามเลยที่ผ่านมาเราล่าสุดที่เราร้องไห้เพราะ
ตอบตรงๆเลยก็คืออัดอั้นหลายๆอย่างครับผมแต่ก็มีความสุขที่มันปนเข้ามาด้วยนะครับผมทุกอย่างมันจะเข้ามาคอย
อ่ะ
support กันในช่วงที่ผมเครียดที่สุดสุดท้ายมันก็จะเจอเรายังมีโอกาสที่เจอโอกาสแล้วก็ทุกอย่างที่มันดีมากๆที่เข้ามาในชีวิตเราอะไรครับผมมันก็มีความทุกข์แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่เครียดมากนะผมรู้สึกว่าการที่เราจะออกมาร้องไห้หรืออะไรเนี่ยตัวผมเนี่ยจะไม่ทำแต่ว่ามันมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าผมแบบต้องอาจแบบเจออะไรมาบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ยังมองว่าแบบผมดีใจมากที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆตัวผมก็มีความสุขมากๆที่สุดเหมือนกันครับผม
แล้วฟางเส้นอะไรที่มันทำให้แบบเราความรู้สึกมันแบบระเบิดออกมา
ระเบิดออกมา
ผมต้องบอกตรงว่ามีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวผมเนี่ยเองไม่สามารถพูดออกมาข้างนอกได้นะครับเพราะว่ามันจะอาจจะแบบมีผลกระทบต่อหลายสิ่งได้ผมเลยเลือกมองว่าอย่างน้อยแค่ให้ผมได้ออกมาระบายบางสิ่งบ้างแล้วก็จุดจบของผมก็คือผมเห็นผู้คนมีความสุขผมเห็นคนที่อายุเยอะที่แบบมิตรภาพใหม่ที่เราได้มาเจอผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากตัวผมอายุสามสิบเอ็ดแล้วตัวผมได้เพื่อนๆแฟนๆที่อายุห้า หก เจ็ด แปด สิบขึ้นมาผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายกับชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกแคร์ความรู้สึกพวกเขาผมเห็นพวกเขามีความสุขผมเห็นลูกพวกเขาส่งมาให้ดูว่าเขามีความสุขกันผมก็มีความสุขมากๆก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันดีที่สุดครับผม
มันเกี่ยวกับการแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรา
แน่นอนครับผมผมต้องแบกรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบหลายคนไม่รู้แต่สุดท้ายจุดจบของมันคือผมมีความสุขไม่เป็นไรทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขมากๆครับผม
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกับงานเลยช่วงนี้ช่วงนี้งานผมผมไม่เครียดอยู่แล้วผมทำงานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะแบบมีอะไรที่เหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าหลังเสร็จงานผมต้องมาทำการบ้านเพิ่มขึ้นอะไรหลายอย่างแต่ว่ามันไม่เป็นไรมันเป็นความสุขที่เราได้ทำให้หลายคนประสบความสำเร็จด้วยทำให้หลายคนที่แบบชีวิตอาจจะต้องเหนื่อยตอนนี้เขาสบายขึ้นในหลายคนและผมก็มีความสุขมากๆครับใช่
อะไรที่มันทำให้เรามันมันกระทบใจทั้งที่เราเป็นคนช่วยเหลือเขาแต่อยู่ดีเหมือนเขา
ผมกล้าเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับคือว่าถึงเราจะดูมีความสุขมากมายอะไรแต่ว่าแบบเบื้องหลังมันก็อาจจะมีความ ปนปนทุกๆสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุขเสร็จอาจจะมีความน้อยใจเข้ามาบ้างอาจจะมีความอะไรที่แบบมันคอยมา support กันวันไหนผมน้อยใจหรือแบบไม่ค่อยอะไรผมก็จะเจอมิตรภาพคนที่จริงใจกลับเข้ามาหาเราเราแค่นั้นเราก็รู้สึกว่ามีความสุขที่เราได้ได้เข้ามาอยู่จุดนี้แล้วครับผม
มันก็เลยโยงไปถึงทีมงานของเกาหลีที่มากับกามินหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมขอขอไม่พูดว่าอะไรมันเป็นยังไงดีกว่าก็แบบให้เป็นรวมๆแล้วก็ทุกคนก็มีโอกาสเห็นไปพร้อมๆผมเพราะว่า ทุกคนเรียกมันว่าซีรีส์ใช่ไหม
อ่าอ่า
<laughs> ซึ่งจริงๆผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากแล้วมันคือหลายหลายคนถ้าไม่ได้ติดตามเนี่ยก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องแบบไร้สาระแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะผมจะบอกว่า ทุกอย่างมันเป็นการทำงานของหลายๆคนมันอาจจะมีอะไรที่แบบเราไม่รู้อีกมากมายแต่สุดท้ายก็คือว่าถ้ามันทำโดยภาพรวมให้ทุกคนได้มีความสุขเนี่ยมันก็คือมันก็คือความสุขมากๆก้อนหนึ่งที่เราได้รับและทุกคนได้รับแล้วก็คนไทยน่ารักมากๆอีกหลายคนเลยครับ
แล้ววันนี้ซีรีส์ของเรานะกับกามินมันใกล้จบซีซั่นยังหรือว่ามันยังแบบมีภาคต่อ
ผมบอกเลยว่าตัวผมเอง ก็ยังไม่รู้เลยครับ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าว่าในอนาคตข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรจะเป็นไงบ้างแต่อย่างน้อยก็คือว่าเราได้ได้เจอมิตรภาพที่ดีมากไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งแบบมันไม่ได้แบบใครใครฟังก็อาจมองเป็นเรื่องเล่นวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวผมได้มิตรภาพที่ดีมากไม่ใช่แค่เกาหลีตอนนี้ผมไปแบบ ยุโรปอเมริกาแบบคือแบบผมได้ไปเจอเพื่อนใหม่ที่เป็นงั้นน่ะได้ไปแบบว่าแบบช่วยเขาได้ไปช่วยพ่อลูกพ่อลูกเลี้ยงอ่อนให้แบบสบายไปเลยได้แบบหลายๆคนเรามีความสุขมากที่เราได้ได้อยู่ตรงนี้ครับผม
worldwide ไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยอ่ะเราจีบเขาไหมหรือว่ามันมีความคำมีความว่าแฟนไหม
โอ้ จีบ
จีบ
ไม่มีอะไร
จีบไม่จีบ
จีบ
อ่า
จีบ ผม
อ่า
เออ ผมจีบผมจีบ
อ่า
ที่เห็นผมเข้าไปอยู่ในจุดนั้นน่ะเราใช้ใจเราด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับผมใช่ผมจีบจริงๆครับ
ก็คือเหมือนไปศึกษา
โอ้ยเรียกว่าศึกษาไม่ใช่ศึกษาไปด้วยกันพร้อมคนไทยอีกหลายคนนั่นแหละ
แล้วภาษาล่ะคะภาษาน่ะ
อ่า
ภาษาครับข้อดีครับผมตอนนี้เนี่ยผมผมผมโง่ภาษามากใช่ป่ะตอนนี้เราก็พัฒนาไปด้วยๆแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่มีความสุขกับการดูแล้วก็หลายคนที่ไม่ได้ไม่เคยได้ทั้งภาษาอังกฤษไม่เคยได้ทั้งภาษาเกาหลีไม่เคยได้ภาษาอะไรตอนเนี้ยเรามาเริ่มได้ภาษากันไปเรื่อยๆนี่คือความสุขมากที่แบบว่ามันเป็นผลที่แบบว่าทุกคนได้กันไปด้วยนะมันมันน่ารักมากๆ
อย่างตอนนี้จีบไปถึงขั้นไหนแล้วครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ผมเนี่ย ลุยเต็มร้อยไปแล้วพี่เต็มร้อยจนโดนคนด่าชิบหายไวายวอดเลย แล้วสุดท้ายก็เดี๋ยวมันเป็นไงก็เป็นงั้นอ่ะแต่ว่าก็คือ มันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางทีเราอาจจะต้องหยุดบ้างแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็เดินทัพกันใหม่พร้อม
อ่ะ อ่ะ
พร้อมลูกทัพของชาลีเนี่ยแหละครับผม <laughs> โอ้โหขนาดนี้พี่ต้องรู้แล้วครับผม
อ่าเขารู้ไหมว่าเราจีบเขา แล้วเขายังไงบ้างพอเราจะจีบเขาจริงจังเขาปฏิกิริยายังไงกลับมา
เขามีใจไหมเขา มีเปอร์เซ็นต์ไหมเออมีเปอร์เซ็นต์ไหม
ก็ มีมีอยู่มีอยู่มีอยู่ดีใจมากๆครับก็คือทุกคนก็เห็นอะไรไปพร้อมๆผมถึงหลังกล้องก็ต้องยอมรับว่าผมก็มีคุยกันบ้างอยู่แล้ว <laughs> แต่มันมันก็ก็คือความน่ารักก็คือว่าผมและเขาและอีกหลายคนอยากออกมาให้ทุกคนเห็นมันเป็นความความความรู้สึกก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะสิ่งหนึ่งที่ผมได้ได้รับมาตลอดคือผมไม่รู้โชคดียังไงคือผมเป็นคนที่เวลาจะมีความรักหรือเวลาทุ่มเทกับสิ่งใดๆเนี่ยทุกคนเปิดใจกับผมอันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ยากมากก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่แบบเปิดใจกับผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบยังนึกถึงกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมาก
อ๋อ
ก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุดแล้วก็แบบไม่ให้ทุกคนผิดหวังนะครับ
อ่ะย้อนกลับไปตอนมาไทยเราได้เห็นตัวตนที่เขาแท้จริงเป็นยังไงบ้างมันมันมันยิ่งประทับใจมากกว่าเดิมไหม
มันฟินไหมมันฟินไหม
น่ารักมากคือผมต้องบอกว่า ผมเนี่ยอาจจะได้เห็นช้ากว่าเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆที่ไปรับสนามบินได้เห็นตัวจริงที่ที่ใกล้ชิดมากกว่า
คุณแม่คุณแม่เขาว่าไงเออแม่ว่าไง
อ่ะแม่เรามาเล่ามาแม่เรามาเล่ามาเขาเป็นยังไง
จริงๆวันนั้นนะผมต้องพูดตรงนะผมยังมีอะไรยืนยันให้ผมเนี่ยคือใครคนด่าผมมันเยอะมากแต่ผมเนี่ยให้ทีมงานของผมเนี่ยเตรียมไป support รอรอบนั้นอยู่แล้วแต่ผมอะรู้สึกว่าเขาก็คือคนธรรมดาที่เริ่มต้นขึ้นมาหลายคนด่าผมชิบหายไว้ว่าผมบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากเห็นคือเขาเป็นคนธรรมดาที่ได้ได้เกิดขึ้นมาแล้วมีแฟนคลับกลุ่มขนาดนี้สิ่งที่เขามาก็ต้องมาในในฐานะคนธรรมดาแล้วเขาก็ต้องรับมือกับสิ่งที่ที่เขาต้องได้รับให้ได้เพราะมันคุ้มค่าสำหรับเขามากที่ว่าคนคนหนึ่งเขาต้องให้ใจกับคนที่ที่มารับด้วยแต่ผมอะเบื้องเบื้องหลังคือผมก็ส่งทีมงานส่งแม่ไปรับแม่ผมเนี่ยเขาไปนั่งนั่งกับกลุ่มแฟนคลับที่ไม่มีใครรู้นะแต่แฟนคลับเนี่ยจำหน้าแม่ได้เขาเลยบอกว่าเนี่ยแบบแม่ของแน็กทั้งที่จริงๆนะคือแบบพี่ผมแม่ผมทีมงานเนี่ยเราไปอยู่กันแบบเงียบกริบเลย
อืม อ่า อ่า เออ ไม่แสดงตัวตน
ไม่แสดงผมไม่ได้ต้องการสิ่งอะไรพวกนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาเขาเห็นเขามีคนบอกอะนะก็เลยแบบเขาได้ทักทายกับคุณแม่อะไรเงี้ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวจริงน่ารักมากกว่าในในที่เราเห็นเขาไลฟ์สดกันอะไรเงี้ย
อ่ะเขาก็เลยแซวว่าเขาก็เลยแซวว่าแม่ไปดูหรือว่าที่ลูกสะใภ้
อ่า <laughs> อะไรก็ได้
เอ
<laughs> น่ารักน่ารักคือคุณแม่ผมถ้าเขาไปนี่คือเขาแม่ผม
อ
แม่ผมน่ารักมากครอบครัวผมน่ารักมากทุกคนน่ารักมากๆอยู่แล้ว
ค่ะก็คือเป็นความรักจริงๆไม่ได้แบบว่าจะเป็นซีรีส์หรือคอนเทนต์เนาะตอนเนี้ย
ของผมเนี่ยคือความรักจริงๆถึงว่าการที่ผมจะเข้าคือ พี เค เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรนะสิ่งที่ผมเสียเวลาไม่ได้หลับตอนกลางคืนที่ต้องมานั่งเขียนนั่งดูติดตามคนนี้เป็นเดือนๆว่าเราจะเข้าไปช่วยผลักดันใครเท่าที่เราจะทำได้แล้วเราก็เข้าไปด้วยใจจริงๆพวกเขาได้เงินมหาศาลกันแต่ตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรแต่เราก็เต็มใจที่จะเข้าไปเพราะว่ามันคือความสุขที่สิ่งที่ผมได้มาเลยอะถึงผมจะพูดว่าจะไม่ได้อะไรมากมายแต่ผมที่ผมได้มาคือ เพื่อนๆ
แฟนคลับ
ใหม่ ที่ได้มารู้จักกันแล้วทุกคนก็จริงใจกับผมมากใครจริงใจกับผมใครจะไม่จริงใจผมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแบบคืออย่างน้อยเราเห็นคนกว้างๆมีความสุขเราก็มีความสุขมากๆแล้ว
เออ อย่างในไลฟ์เขาบอกว่านอกจากเราหล่อ smart แล้วเขาบอกว่าเขาก็มาเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเราแล้ว ตรงนี้เรายังไงอนุมัติไหมหรือว่า
<laughs>
คอนเจ็ดคอนเจ็ด
เออหรือว่ามันต้องประกาศเป็นทางการ
ยินดีครับผม
อ่า
ยินดียินดีมากยินดีมาก
เออ
อะไรนะ
กามิน โปรเจกต์ได้เลย
กามินโปรเจกต์ได้เลยครับผม
อ่า
น่ารักน่ารัก
แต่ในมุมอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าเราช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้เขามีรายได้จากการไลฟ์ TikTok รู้สึกยังไงกับตรงนี้มั่ง
ผมรู้สึก ไม่รู้จะพูดไงผมแค่ขอความ น่ารักความจริงใจมิตรภาพที่ได้กลับมาบ้างแค่นั้นก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วมันได้กลับมาไหมในสิ่งที่เราต้องการ
ได้กลับมาครับถึงมันจะไม่ได้กลับมาแบบทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมก็ยังได้มิตรภาพถึงเราจะไม่ได้มิตรภาพอะไรที่มันจากใครแต่เราก็ได้จาก แฟนๆที่มากขึ้นของเราอันนี้คือคนที่จริงใจอีกมากมายที่แบบพร้อมอยู่กับผมอยู่เคียงข้างผม
อ่ะแล้วพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันมีคนอื่นไหม TikToker คนอื่นมาแบบว่ามาอยากรู้จักเราอยากมาเป็นแบบ
ผมต้องบอกว่าจริงๆตอนนี้คือผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมมันมาถึงจุดนี้ได้ไงนะ ทั่วโลกพี่
เป็นบริษัทรับสมัครงานเลยป่ะ
เขาบอกว่าเป็นจะเปิดตัว adventure แล้วไม่ใช่ก็คือตอนนี้คือแบบโซนวันถ้าตั้งแต่เมื่อวานก็เป็นโซนอเมริกาโซนแบบยุโรปโซน
อ่ะ
อินเดียเริ่มมีมิตรภาพเข้ามากับผมมากขึ้นแล้วเรา
ก็คืออยากจะมา collab กับเรา
ซึ่งแต่ผมอาจจะมีวิธีการการกรองของตัวผมอยู่เองนะแล้วก็การที่แบบว่าเราดูว่าคนที่ผมจะพาไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีความสามารถจริงๆมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นด้านเต้นร้องเพลงหรือว่ามีอะไรที่แบบ มันน่าค้นหาและสุดท้ายจุดจบอะสิ่งที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือสิ่งที่พวกคุณก็จะได้ค่อยๆเห็นค่อยๆเห็น character หรือความจริงใจหรือความอะไรของแต่ละคนที่ที่มันค่อยๆออกมาแล้วตอนนั้นน่ะเราจะ support ใครจะไม่ support ใครมันเป็นเรื่องของ ทุกคนเลยอะไรเงี้ยแค่วันนี้แบบแค่ทุกคนมีความสุขก็แบบมีความสุขมาก
แล้วอย่างนี้จะได้แต่งงานตามเพื่อนไหมคะมีแววไหมอ่ะ
ๆไก่แจ็คกันเหรอแจ็คเหรอต้องวันนี้ต้องขอยินดีกับแจ็คด้วยนะครับผมเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบโหได้ได้มาเห็นแจ็คถึงวันนี้ก็ดีใจมากๆด้วยก็จะคอยติดตามเหมือนกันส่วนของผมเนี่ยปล่อยให้มันเป็นตามยถากรรมที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผม
เออ อ่าแล้วมีมีมีคนทักไหมว่าเออกามินนี่แหละ แต่งงานแต่งเลยอะไรเงี้ย
อืม ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะเป็นไงแต่ว่าตอนนี้ก็จะทำให้มันแบบดีที่สุด
เราถ้าเป็นเราสมมติสมมติอยากแต่งกับกามินไหมคะ
อืม ตอนนี้มีคนเดียวครับผมมีคนเดียวแล้วก็มีคนเดียวจริงๆก็ก็ให้มันเป็นตามยถากรรมที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ระยะทางมันมีปัญหาไหม
อะไรนะ
ระยะทางมันมีปัญหา
ระยะทางแบบที่ผมบอกอะเกาหลีอะมันก็แค่ปากซอย มันมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับเออใช่
อัน
นั่ง
ซอยอินทนนท์
อันนี้คลั่งรักไหมคะคลั่งรักไหมคะ
ซอยไอไอ
คลั่งหนักมากครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีการปรับปรับกันไปปรับกันมาเพราะว่ามีกลุ่มที่เข้ามาทั้งชอบทั้งไม่ชอบทั้งไม่ได้อยากเห็นเราเข้าไปในไลฟ์ทั้งอยากเห็นเราก็ต้องปรับทุกอย่างให้สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างที่ต้องเตือนสติกันไปไม่ว่าจะที่เป็นผมที่ออกไปเตือนสติเพื่อนๆหรือเพื่อนๆออกมาเตือนสติผมก็คือทุกอย่างมันยังต้องอยู่ตามบนโลกแห่งความจริงที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
สุดท้ายแล้วถ้าสมมติตอนนี้มีคนอยากเข้ามาหาเราเยอะแยะไปหมดแต่มันกลายเป็นว่ามาหาผลประโยชน์ อยากบอกอะไร
อ๋อ
มีผมจะบอกว่า เข้ามาเลย
เออ
จริงเหรอ
คุณได้ผลประโยชน์อะไรไปผมก็ได้มิตรภาพเพิ่มขึ้น ผมก็ได้ความรักมากขึ้นถึงผมจะต้องเจออะไรที่เครียดๆหลายคนไม่รู้แต่สุดท้ายผมก็ยังได้กำลังใจกับ คนอีกมากมายที่เข้ามา
เป็นห่วงสภาพจิตใจเราถ้าหลังจากนี้มันจะบอบบาง
เออ
ไม่ต้องห่วงนะครับ
อะไรเงี้ย
เพราะเราร้องสองรอบแล้วนะ
เนี่ยน่าจะเป็นในชีวิตที่ออกมาเป็นนี้นะผมก็จะพยายามหนึ่งแล้วว่าจะตั้งกฎกับตัวเองแล้วผมคงไม่ออกมางงแงอะไรแบบนั้นอีกแล้วเพราะผมก็ไม่ได้ชอบเห็นภาพอะไรงั้นเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ได้ต้องให้ผมได้ออกมาระบายบ้างเพราะมันมีอีกร้อยเรื่องพันเรื่องที่พวกคุณไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่สุดท้ายก็คิดว่าถ้าโดยรวมคนแก่ที่ผมได้รู้จักเพิ่มขึ้นคนที่อายุเท่ากันผู้แบบ
อ่า อ่า
ความเมตตาที่เขาให้ผมความน่ารักที่
เขาเม้นยังไงอายุแปดสิบเขาเม้นยังไงกับเรา
โอ้โหแบบเขานั่งดูอย่างเงี้ย ถ้าผมแบบทำอะไรคือตอนนี้ผมแคร์ทุกคนมากก็ทุกคนมีความสุขผมแน็กก็มีความสุขด้วยครับผม
ไม่งั้นพี่ถามในการที่แฟนคลับเชียร์ให้เราคบกับกามินมันกดดันเราไหมหรือว่ามันเป็นกำลังพลังบวกที่รู้สึกว่าต้องเดินหน้าหรือยังไง
โอ้ยกดดันชิบหายเลยครับผมแต่ว่ามันไม่เป็นไรก็คือว่าผมยังบอกว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวผมจะตัดสินใจทุกอย่างเองด้วยแล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามสิ่งที่มันต้องเป็นนะครับถึงมันจะไม่ได้ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เราใช้ความจริงใจเข้าไปด้วยเนี่ยคือความธรรมชาติที่เราทำอะไรเงี้ยมีความสุขมากแล้วตั้งแต่วันนี้ผมจะพยายามฝึกอะไรมากมายผมอยากไปช่วย คนอีกมากมายเลยอ่ะที่แบบเขาทักเข้ามาถึงมันจะเป็นผลประโยชน์แต่มันก็เขาได้สิ่งที่ดีไปแล้วก็มีความสุขไม่เป็นไร
ก็เชียร์กันได้ต่อไป
ใช่ครับผมใช่
อ่าอินเสิร์ตจ้า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไม่เราจะบินไปเกาหลีไหมอ่ะ
ถ้ามีโอกาสก็ไปเลย